รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมระบุภาพรวมการแก้ปัญหาหมอกควันในปีนี้ถือว่าดีขึ้นนะครับพร้อมประสานประเทศเพื่อนบ้านแก้ปัญหาหลังพบว่าบริเวณชายแดนเชียงรายและแม่ฮ่องสอนยังคงเป็นจุดที่มีค่าหมอกควันนั้นสูงกว่าที่กำหนดอย่างต่อเนื่องครับ พื้นที่อำเภอเมืองพะเยารวมทั้งอำเภอเชียงม่วนและดอกคำใต้ยังคงมีหมอกควันปกคลุมนะครับสังเกตได้จากทัศนวิสัยการมองเห็นที่ลดต่ำลงสาเหตุมาจากไฟป่าในหลายพื้นที่ ล่าสุดวันนี้วัดค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กในอากาศได้ 132 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเกินค่ามาตรฐานที่กำหนดได้ไม่เกิน 120 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร พลเอกสุรศักดิ์ กาญจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งลงพื้นที่ติดตามปัญหาระบุถึงภาพรวมการแก้ปัญหาหมอกควันในภาคเหนือปีนี้ถือว่าดีขึ้นกว่า50%นะครับ ซึ่งสาเหตุของปัญหายังคงเกิดจากฝีมือของมนุษย์นะครับแต่ปัจจุบันได้รับความร่วมมือการแก้ปัญหาจากการเผาจากที่ประเทศเมียนมาและลาวมากยิ่งขึ้น โดยกรมควบคุมมลพิษรายงานผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศภาคเหนือประจำวันนี้มี 7 จังหวัดที่เกินค่ามาตรฐานคือเชียงใหม่เชียงรายลำปางลำพูนแม่ฮ่องสอนน่านและจังหวัดพะเยาครับโดยสูงสุดอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดน่านวัดได้ 181 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร